ผลการออกเลขวันหวยฮานอยฮานอยปกติประจำวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก ห้าสี่ ห้าสี่ รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก สองหนึ่ง สองหนึ่ง รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก สี่สองหนึ่ง สี่สองหนึ่ง นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย ปกติประจำวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอย ปกติได้รับเงินกันทุกคนได้จ้า ฝากไว้ด้วยจ้ะ ซับสไครบ์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ในฮานอย วี ไอ พี สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า